First blood.
โคตรตึงเลย อะไรวะ ตึงจัด ตึงจัด ยอมเลย ยอมเลย โอเค นี่ ทำไมวะ ไม่เอาให้พี่ตุ๋ยทำให้
First blood.
คุณนัตวัน เสน่ห์แพรวพราวจริงๆนะคะ เล่นหูเล่นตาจนมิสรีติดหนีไปแล้ว สงสัยที่เขาว่าแล้วว่ามีชู้เนี่ย น่าจะเป็นจริง
เรียกจอว่าหรอ
โดย อันนั้นให้น้องเนี่ย
ทำไมแผลก่อน
เฮ็ดไปเบิด
ใช่ เดี๋ยวเรียน
<laughs>
ดูปากกาหน่อยอยากเห็นปากกาค่ะ
ไม่เคยเห็น
เฮ้ย เคยใช้ไหมล่ะ
เครื่องนั้นได้สตาร์ทเครื่องมาเลยเหรอ นี่เครื่องมัน
เครื่องเดียวแหละ
ไม่มีเครื่องของเมื่อก่อน
มันมีเครื่องใช่ปะ มันแตกแล้วนะเครื่องนะ
ขอดูหน่อย
อย่าไปทำให้มันตกนะ
แพงหรอกสอง
ไม่ใครมันจะเหอะมันของยี่หลับเธอซื้อ มันก็บอกคาด
เป็นไงให้
ยัง
เดี๋ยวจะเอาอยู่เดี๋ยวเราเสียไปอย่างนี้
ต้องชาร์จก่อนถึงจะใช้ได้
ใช่มันต้องชาร์จแบบไม่รู้ว่าชาร์จยังไง
ก่อนอายในเนี้ย
ต้องเสีย5 ปีไปได้เหรอพี่เตย
บนหนา
เอาเลย
ไม่ได้ตายนะ
แล้วให้ทำอะไรมั่ง
คนตัว
เป็นว่าเบิร์ด
อ๋อ
คือ ตัวไม้
ลงอีเมลให้เจฟด้วยนะ อีเมลโรงเรียนเลยเจฟจะไม่เอาไปโหลดเกม ถ้าอีเมลโรงเรียนอ่ะมันจะไม่มีไอ้นี่ มันจะไม่สามารถโหลดเกมได้อะ เดี๋ยวเจฟจะโหลดแอปวาดรูปไว้ กดอะไร
ดูหลัง เขาลองดู โอ้ ดู โอเค โอเคเลย
โอ้ยเขียนกับตัวเอง
เดี๋ยว มันน่าจะตัวเขา งูตั้งแต่
ไร้ยาวเนี่ย
แต่งหน้าฟ้ามาชื่อมาหน้าแต่งโย มันที่อยู่คนขาว
แม่กินข้าวแล้ว